สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากร่วมสนุกจัดไป BK8 เว็บออนไลน์อันดับหนึ่งของเอเชียที่น่าเชื่อถือที่สุดหรือแอดไลน์ได้ที่ @bk8news เริ่มต้นกันที่นี่คือสิ่งที่เอริคเซนครับแล้วก็ลิซานโด มาร์ติเนสจะนำมาสู่ทัพผีครับ เริ่มจากคริสเตียนเอริคเซนครับเรื่องของเสถียรภาพครับคริสเตียนเอริคเซนครับเป็น playmaker ที่ยืนต่ำกว่า playmaker ปกติทั่วไป หน้าที่คือการรับบอลจากกองหลังแล้วปรับจังหวะจากเกมรับเป็นเกมรุกด้วยวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลทั้งสั้นและยาวและการลงมายืนต่ำถึงกลางสนามหรือแม้แต่แดนตัวเองนี่แหละคือทำให้ไม่ง่ายกับการประกบถือเป็นภัยคุกคามสำหรับคู่แข่งในขณะเดียวกันเจ้าตัวก็มีการป้องกันไม่ธรรมดาครับแม้จะไม่มีการเข้าสกัดที่หนักหน่วงแต่ก็มีการอ่านเกมและการอ่านจังหวะชั้นยอดการคุมจังหวะของเกมของเอริคเซนครับจะช่วยให้แผงมิดฟิลด์ของยูไนเต็ดมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นซึ่งงานที่จริงแล้วนะครับสิ่งที่แฟนบอลอยากเห็นพอพ็อกบาแต่หลายครั้งหลายหนครับเจ้าตัวอยากเล่นจนเกินความจำเป็นนอกจากนี้แล้วนะครับการเล่นลูกตั้งเตะนั้นหรือแม้แต่เติมเกมขึ้นมาเล่นแถว2ก็ถือว่าเป็นทีเด็ดด้วย และนั่นอาจจะทำให้แฟนบอลนะครับที่ได้เห็นการเล่นแบบนี้มาก่อนแล้วกับพอล สโคลส์ครับที่ไม่ต้องใช้ความเร็วแต่ใช้สมองแทน อย่างที่2ครับประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีก ก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับอินเตอร์มิลานในปี 2020 ครับคริสเตียนเอริคเซนครับใช้เวลา 7 ฤดูกาลกับสเปอร์และก็ได้อยู่ในช่วงรุ่งเรืองที่สุดครั้งหนึ่งของทีมเลยทีเดียวนั่นทำให้มิดฟิลด์ทีมชาติเดนมาร์กรายนี้ไม่ได้ใหม่กับทีมฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ถูกมองว่าใครย้ายมาใหม่จะต้องเจอกับความหนักหน่วงตามสไตล์ฟุตบอลแดนผู้ดีครับเขาคือหนึ่งในท็อป 5 ของนักเตะที่แอสซิสต์มากที่สุดนับตั้งแต่ฤดูกาล 2013-2014 โดยทำไปทั้งหมด 66 แอสซิสต์ตามหลังคิวน์บอยครับที่อยู่อันดับ 1 ถึง 86 แอสซิสต์ไม่เยอะเลยนะครับเมื่อเทียบกับช่วงเวลาที่ขาดหายไป เท่ากับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอาจจะได้ไม่ต้องใช้เวลามากในการปรับตัวของเอริคเซนครับแค่ปรับให้เข้ากับการทำงานร่วมกับเทนฮากและเพื่อนร่วมทีมให้ได้ก็เท่านั้นซึ่งดูแล้วก็คงไม่ยากซะด้วย 3 ครับแรงบันดาลใจครับเรียกได้ว่าคริสเตียนเอริคเซนครับเกิดมาเพื่อเป็นนักสู้เลยมีไม่กี่คนนะครับที่คิดว่าเขาจะกลับมาอยู่ในสนามอีกครั้งหนึ่งหลังจากมีปัญหาเรื่องหัวใจเมื่อฟุตบอลยูโรปี 2020 ที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามครับสตาร์ทีมชาติเดนมาร์กรายนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าทุกคนคิดผิดและกลับมาสู่วงจรฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งแถมยังเป็นการเล่นดับสูงอย่างพรีเมียร์ลีกในระยะเวลาไม่ถึงปีด้วยซ้ำ เอริคเซนเองถือเป็นนักเตะคนแรกที่มีเครื่องกระตุ้นหัวใจอยู่กับตัวซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่สามารถช็อกและรีเซ็ตหัวใจหลังจากที่หยุดเต้นได้และถึงแม้ว่าจะเป็นแบบนั้นเจ้าตัวก็ยังทำ1ประตูกับเสียแอสซิสต์ในการเล่นให้กับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อฤดูกาลที่แล้วแน่นอนว่าทุกคนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับรวมถึงทั้งโลกสามารถใช้แรงบันดาลใจจากเรื่องของเขาและเอาชนะอุปสรรคต่างๆในชีวิตถือเป็นการได้นักเตะที่ยอดเยี่ยมในช่วงเวลาที่ทีมกำลังต้องการเข้าสู่ระดับท็อปอีกครั้งหนึ่งให้ได้ครับ ต่อมาครับเรื่องราวของลิซานโด มาร์ติเนสครับเรื่องที่ 1 เริ่มจากเรื่องของกองหลังที่สมบูรณ์แบบครับลิซานโด มาร์ติเนสครับเป็นกองหลังที่เล่นบอลด้วยเท้าซ้ายเป็นหลักครับนั่นทำให้เจ้าตัวนั้นเข้า คู่กับทั้ง ราฟาเอล วารานกับแฮร์รี่แม็กควายได้ทันที ในขณะที่วารานเองนะครับไม่ใช่ตัวเข้าปะทะหรือทางแม็กควายเองที่มีจังหวะเล่นโฉงฉางให้เห็นบ่อยเสมอ มาร์ติเนสเองสามารถแก้ปัญหานั้นได้โดยความดุดัน และเขายังคงเป็นคนที่มีความคล่องตัวสูงรวมถึงความแข็งแกร่งอีกด้วย แม้จะสูงเพียง 5 ฟุตกับอีก 9 นิ้วครับ แต่เจ้าตัวก็เล่นลูกกลางอากาศได้ดีและพร้อมที่เข้าปะทะใครก็ตาม ซึ่งเขาเองนะครับสามารถชนะการดวลลูกกลางอากาศได้มากถึง 90 ครั้งมากกว่าแฮร์รี่แม็กควายเมื่อฤดูกาลที่แล้ว จากการเก็บสถิติของ Talk Sport แม้มันจะยากกับพรีเมียร์ลีกที่มีความสูงเฉลี่ย 6 ฟุตก็ตามครับ 2 ครับมีความหลากหลาย ก่อนที่จะมาเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ ทางลิซานโดมาร์ติเนสเองเคยลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับมาก่อน ซึ่งทางเอริกเทนฮากเองให้เจ้าตัวลงเล่นกองกลางมาแล้วด้วยสมัยที่ทำงานร่วมกันที่อาแจ็กความสามารถในการผ่านบอลพร้อมกับการอ่านเกมนั้นทำให้ดีมากจนเจ้าตัวนะครับยืนเซนเตอร์ได้อย่างไร้ปัญหา และหากในกรณีที่ขาดสกอตต์แมคโทมิเนหรือเฟสก็สามารถทำหน้าที่แทนได้ ในขณะเดียวกันครับลิซานโดมาร์ติเนสเองก็ยังสามารถไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายได้อีกด้วย และเขาจะไม่เจอปัญหาแบบที่พวกเซนเตอร์ต้องยืนแบ็กซ้ายแก้ขัด และเขามีความคล่องตัวสูงไม่กลัวที่ต้องเปิดเกมรุกด้วยเช่นเดียวกันครับ เรื่องที่ 3 ครับ แนวคิดแห่งชัยชนะ สิ่งนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นอะไรที่ขาดหายไปในช่วงหลังของนักเตะในทัพปีศาจแดงครับ ซึ่งทีมจำเป็นจะต้องเพิ่มพูนแนวคิดแห่งชัยชนะขึ้นมาอย่างเต็มที่ การได้นักเตะใหม่เข้ามาแทนแน่นอนว่าพวกเขาล้วนกระหายที่จะพิสูจน์ตัวเอง และต้องการประสบความสำเร็จในทีม ซึ่งทางลิซานโดมาร์ติเนสเองแสดงให้เห็นแล้วว่าที่อาแจ็กในช่วงเวลา 3 ปีที่ผ่านมา ในช่วงที่ลิซานโดมาร์ติเนสครับได้แชมป์มาอย่างยาวนานทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นแชมป์เอเรดิวิซี2สมัยดัชคัพ1สมัย รวมถึงแชมป์โกปาอเมริกากับอาร์เจนตินาด้วย ด้วยสิ่งเหล่านี้เขาสามารถช่วยผลักดันคนอื่นในทีมให้ยกระดับ และพูดถึงเรื่องการได้แชมป์มาครอบครองว่ามันยอดเยี่ยมแค่ไหนครับ เป็นเครื่องกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมได้ในตัวอีกด้วยนะครับ นี่คือการอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ